การขยายท่อทองแดง การต่อท่อทองแดงที่มีขานเท่ากัน ด้วยการขยายท่อควรมีความยาวประมาณขยายเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกของท่อนั้นๆ มีวิธีการขยายหลายวิธีดังต่อไปนี้ 1. ต่อขยายท่อต้องใช้เครื่องมือที่ประกอบไปด้วยตัวจับยึดท่อและเหล็กต่อขยายมีขนาดต่างๆ ตามขนาดของท่อที่ต้องการขยาย 1ส่วน4 3ส่วน8 1ส่วน2 3ส่วน4 เป็นต้น วิธีการขยายท่อแบบต่อขยายดังนี้ 1. สอดท่อที่ตัดและคว้านปลายท่อไว้เรียบร้อยแล้วเข้าในตัวจับท่อ ให้ขนาดท่อและขนาดของรูเท่ากัน ปลายสูงกว่าระดับของตัวท่อประมาณเท่ากับช่วงบนของตัวตอกบาน ดังภาพ 2. ขันยึดตัวจับให้แน่นอน 3. ใส่ตัวขยายท่อลงในตัวจับ 4. ใช้ค้อนค่อยๆ ตอกตัวขยายท่อเข้าไปในท่อจนสุดโดยให้การขยายสม่ำเสมอ 5. เมื่อขยายท่อเรียบร้อยถอดตัวขยายท่อออก 6. คลายตัวจับท่อถอดเอาท่อที่ขยายเรียบร้อยแล้วออกและตรวจความสมบูรณ์ของการขยายท่อ 2. วิธีสกรูขยายท่อวิธีการขั้นแรกเหมือนกับการขยายท่อแบบตอกโดยเปลี่ยนการตอกเป็นหมุนอัดแทนดังนี้ 1. เลือกหัวขยายให้ถูกต้องกับขนาดท่อจากนั้นประกอบเข้ากับชุดสกรูขยายท่อนำมาสวมที่ท่อ และบิดไปตามเข็มนาฬิกาจากนั้นหมุนด้ามหมุนตามเข็มนาฬิกาจนหัวขยายท่ออัดเข้าจนสุด 2. การปลดท่อออกดดจากหัวขยายให้ปลดออกในขณะที่ท่อยังถูกจับอยู่ด้วยตัวจับ เนื่องจากสามารถดึงออกได้ง่าย 3. ใช้เครื่องมือขยายท่อแบบคีมบีบ การขยายท่อด้วยเครื่องมือนี้ ใช้อุปกรณ์ประกอบน้อย มีวิธีดังนี้ 1. เลือกส่วนขยายท่อให้ถูกต้องกับขนาดท่อที่ต้องการขยาย 2. สอดเครื่องมือขยายท่อเข้าจนชนกับท่อ 3. บีบด้ามเครื่องมือขยายท่อเล็กน้อยให้สอดท่อทองแดงได้ก็พอ 4. หมุนเครื่องมือขยายไปมาสลับกับขั้นตอนที่ 3 จนสุดตามขนาดท่อที่เลือกไว้ตอนแรก